สวัสดีคุณอัศวินทุกท่าน พบกับผม แอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงรีวิวตัวละครล่วงหน้า EP ที่ 2 นะครับ ตัวละครที่ผมจะมารีวิวในครั้งเนี้ย เธอก็คือนาเดีย EX นั่นเองนะ นาเดีย EX เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ได้รับการปรับแต่งใหม่นะ เดิมทีนาเดียจะเป็น 4 ดาวนะครับ แต่ถ้าเป็นนาเดียซีรีส์ EX เนี่ยจะเป็นตัวละคร 5 ดาวนะครับ โดยจะมีธาตุน้ำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ skill จะได้รับการปรับปรุง ให้ดูดีขึ้นนะครับ ถ้าตามโปรไฟล์เนี่ย เป็นคนรับใช้คนสนิทของ โรซาลินนะ ก็เป็นทั้งมือขวาของโรซาลินด้วย ในบทบาท EP ที่ 1เนี่ย ก็คือจะคอยอยู่เคียงข้างโรซาลินตลอดเวลานะ แต่พอเข้าสู่เนื้อเรื่อง EP ที่ 2 เนี่ย นาเดียได้ไต่เต้าเป็น นายกรัฐมนตรีนะ ที่จักรพรรดินีโรซาลินปกครองอยู่นะครับ ส่วนเฮมิน่าเนี่ยคือลาออกจากตำแหน่งไปแล้วนะครับนะ ลาออกตั้งแต่ จิบมุนตายนะครับ ส่วนอีโดล่านั้นเป็นคาเมเลียนนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปอ่ะชาวแวนดอลทุกคนจะมีอีโดล่าในร่างกายนะ เรามาดูร่างต้นของเขากันดีกว่านะ ร่างต้นของเขาเนี่ย เป็นตัวละคร 5 ดาว EX นะครับ คือจะมาตู้แบบ 3,000 เพชรนะครับ แล้วก็จะมีอีกตู้สำหรับใส่เปย์ 5,000 เพชร ได้แน่นอนนาเดีย EX 1 ตัวนะครับ เริ่มต้นของเธอเนี่ย เธอจะอยู่ฝ่ายรอนะ ก็คือฝ่ายสีขาว เป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับ แล้วก็การเติบโตของตัวละครเนี่ย จะเป็นไปทางโอกาสติด critical นะ ส่วนอาชีพเนี่ยเป็นอาชีพ Saint นะครับ ก็คือพระนั่นเอง อาชีพพระเนี่ยถ้าให้ผมนิยามก็คือ ต้อง buff ได้ ต้อง sup เพื่อนได้ heal ได้ ล้าง buff ได้นะครับ แต่กรณีของนาเดียเนี่ยคือจะเป็นกึ่งบู๊กึ่ง sup นะครับ แต่ skill ส่วนใหญ่คือ sup นะ แต่ถ้าไม่ตายคือ เป็น ulti เป้าเดี่ยวนะครับ กรณีที่ถ้าคุณมีนาเดีย EX เนี่ย แล้วถ้าคุณอัพตัวละครบวก 4 ก็คือเต็ม 4 ช่องนะ คุณจะได้อาวุธเฉพาะอาชีพของสายพระนะครับ ก็คือ Aqua Litera นะ โดยอาวุธชิ้นนี้เนี่ย ผลของมันก็คือ จะเพิ่มระยะเวลาของ buff ให้ผู้สวมใส่เนี่ย ตั้งแต่ที่มี2 turn ไปต้นไปเนี่ยเพิ่มอีก1 turn นะครับ ก็ ถามว่าดูดีไหมมันก็เหมือนเราใช้ symbol 6ดาวอันหนึ่งอะที่เป็นอาวุธนะครับ ถ้าบวก10แล้วเนี่ย จะ ลด ความเสียหายที่ได้จากElemental Blast หรือถ้าไม่ตายเนี่ย ลง 10% นะครับ คือทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยโดนเบาลงนะ ถ้าถามความเห็นของผมก็ ธรรมดา แต่อาจจะไม่ธรรมดานะ เพราะว่า buff ของ นาเดียเนี่ย ส่วนมากจะอยู่ไม่กี่ turn นะครับ ก็อาจจะใช้ได้อยู่นะ อ่ะ เราไปดู วิธีการเล่นดีกว่านะ วิธีการเล่นเนี่ย อย่างที่ผมบอกไป นาเดียเขาเป็นกึ่งบู๊กึ่ง sup นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะพาตัวละครไปอีกตัวด้วยนะครับ การโจมตีธรรมดาเนี่ย ก็จะไม่มีผลพิเศษอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะโจมตีให้ดูแล้วกัน
感じる。
skill แรกเนี่ยเป็น skill heal นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนี่ก็คือ heal นะ เป็นพวก skill ฟื้นเลือดนะ แล้วก็มีลูกศรขึ้นเนี่ย ก็จะแบบแสดงว่ามี buff เพิ่มเติมขึ้นมานะ เป็น skill buff ให้ทั้งปาร์ตี้นะครับ ก็คือ heal เพิ่มเลือดให้อีก 30% นะครับ แล้วก็ heal ด้วยพลังที่เพิ่มขึ้นอีก 300 จากนั้นก็สร้างโล่ การสถานะ สถานะปะวะ ไม่ใช่สิ สร้างโล่การ debuff นะครับ ให้ทางปาร์ตี้2 turn นะ เกมนี้ต้องแยกนะว่าสถานะกับ debuff มันไม่เหมือนกันนะ เราลองใช้ดู
すぐにお助けします。元気でかの意を打ち抜け。
อันนี้กันพวก debuff นะครับ ไม่ใช่สถานะ ต้องแยกให้ดีนะ ต่อมาเนี่ย skill ชิปต้าเนี่ย มันจะเป็น skill buff ทั้งปาร์ตี้นะครับ ก็เพิ่มพลังโจมตี 35% 1 turn นะครับ อันนี้คือเพิ่มเยอะที่สุดแล้วนะ แต่มันอยู่แค่ turn เดียวนะครับ ก็คือ buff แล้วต้องโจมตีเลยนะ
かの意を打ち抜け。
โอเค ผมอธิบาย skill เรียต้าผิดไปนะ ก็ skill แรกเนี่ย มันไม่ได้ฟื้นฟูเลือด 30% นะ แต่มันจะเป็นการเพิ่ม Max HP อีก 30% ถือว่าดูดีเลยนะ skill เนี้ย
思いっきりいくよ。みんなを守るための力を今ここに。かの意を打ち抜け。
ต่อมาถ้าไม่ตายเนี่ย หรือ Elemental Blast เนี่ย มีชื่อว่า Aqua Watch EX นะ ก็จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว เป็นถ้าไม่ตายโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ โดยถ้าไม่ตายนี้เนี่ย เมื่อโจมตีไปแล้วจะไปล้าง buff อีกฝ่ายหนึ่งนะ ล้าง buff ทุกอย่างเลย แล้วก็ จะโจมตีโดยไม่สน เอฟเฟกต์ที่เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ก็คือโจมตีทะลุพวก buff เพิ่มพลังป้องกันโดยตรงอะ แบบ buff เพิ่ม def 30% อะไรอย่างนั้นน่ะ แต่ถ้าเป็น buff พวก การความเสียหายได้1ทีอะ ไม่ทะลุนะครับ
このタイミングで仕掛けます。あなたにかかっているその効果、全部水に流しましょう。でも
ก็จะประมาณนี้นะ
我々の勝利です。
นาเดีย EX เนี่ยผมเพิ่งได้มาตอนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่า ตัวละครเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนร่างไหม แต่คิดว่าเปลี่ยนร่างตามปกตินะครับ เพราะว่าตัวละครนาเดีย EX เนี่ยไม่ได้เป็น 3D นะครับ
わかりました。今日は誰を鍛えるの？
แล้วก็จะมาเปลี่ยนสาย ของนาเดียให้ดูนะ นาเดีย EX โดยนาเดีย EX เนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่อยู่ภาคแรกนะครับ ก็คือ EP แรก แต่ เพิ่งมี EX ในภาคที่2 หรือ EP ที่2 นะครับ นี่คือแต่ละร่างของนาเดีย EX นะ ก็อย่างที่ผมบอกทุกครั้งอะ EX เนี่ยมันจะเป็นแนวเอโร่ครับ ก็คือ service นิดนึงนะครับ โดยทางซ้ายเนี่ยจะเป็นสายป้องกันนะ ก็คือ ค่า def มันจะสูงกว่าชาวบ้านนะครับ แล้วก็ทางขวานี่จะเป็นสายโจมตีนะ ก็คือค่าพลังโจมตีจะสูงกว่านะ โดยผมจะเลือกสาย รอก่อนแล้วกัน
しっかり鍛えて
เนื่องจากนาเดียผมมีตัวเดียวนะก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ
みんなで強くなろうね。
殿下をお守りします。
เรามาดูว่าร่างรอกับร่างต้นเนี่ยมันจะต่างกันตรงไหนนะ โดยด่านที่ผมจะเล่นก็เป็น สมุดไฟ 50 นะ เนื่องจากเป็นสายซับเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทดลองอะไรมากนะครับ การโจมตีก็จะ ไม่ต่างเท่าไหร่นะ
感じる。そこ。
skill แรกเนี่ย เรียต้า EX เนี่ยก็ มีของป้องกันด้วยนะ ก็จะเป็น skill buff ให้ทางปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ออกตัวไว จะ เพิ่มขีด max HP อีก 30% 3 turn แล้วก็ heal ด้วยความแรง 400 นะครับ แล้วก็การ สถานะ ไม่ใช่สถานะ การ debuff นะครับ สร้างโล่การ debuff 2 turn นะ ลองใช้ดู
すぐにお助けします。元気出てきた。かの意を打ち抜け。かの意を打ち抜け。私はいつでも。
skill ชิปต้า เปลี่ยนไปนะ skill ชิปต้าเนี่ยจะ เปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะ แล้วก็มี เป็น skill buff ให้ทางปาร์ตี้นะครับ ออกตัวไว เพิ่มพลังโจมตี 25% แต่อยู่ได้ 2 turn นะ คราวที่แล้วถ้าเป็นร่างต้นจะเป็น 35% แต่ 1 turn นะ แล้วก็ อันเนี้ยจะสร้างโล่การสถานะผิดปกติ 2 turn ด้วย เป็นตัวละครที่มีทั้งโล่การ debuff แล้วก็โล่การสถานะผิดปกติอีก โห ครบเครื่องนะครับ ลองใช้ดู
支援します。思いっきりいくよ。
みんなを守るための力を今、ここに。
ถ้าไม่ตายหรือ ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Blast ของ นาเดีย EX เนี่ย จะมีชื่อว่า Hydro Wash EX นะ ถ้าไม่ตายจะแรงขึ้นมาหน่อยอีก 50 นะครับ เป็นถ้าไม่ตายเป้าเดียว โจมตี ถ้าโจมตีไปแล้วเนี่ย จะไปล้างวาร์ปอีกฝ่ายหนึ่งนะ แล้วก็ลดพลังโจมตี 15% 4 turn นะครับ ถึงจะไม่มีทะลุเกราะแค่นี้ก็เหลือเฟือนะครับ
今まで重ねてきたその力、水の泡にしてあげる。みんなを守れたかな？
รู้สึกถ้าไม่ตายไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรือเปล่าวะ ไม่ค่อยต่างนะ เดี๋ยวไปดูร่าง Chaos ก็รู้ ถ้าอย่างนั้นผมก็ขอข้ามไปร่าง Chaos เลยแล้วกันนะ นี่ก็เป็น นาเดีย EX Chaos นะ ก็ด่านที่ผมจะเล่นจะเป็นด่านเดิมนะครับ สมุดไฟ 50 นะ โดยตัวละครที่ผมพาด้วยคือมันโทอินะครับ บทบาทของนาเดียเนี่ยสำหรับผมถือว่าเอาไปลง arena ก็ได้นะ แล้วก็เอาไปลง arena ธาตุน้ำนะครับ ลงบอสก็ได้นะครับ ขอพูดถึงเนื้อเรื่องเกี่ยวกับนาเดียนิดหนึ่งแล้วกัน นาเดียเนี่ย เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าอยู่คู่บ้านคู่เรือนกับโรซาลินตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ ตอนที่นางได้ขึ้นครองราชย์เนี่ย คนที่ดีใจมากที่สุดเนี่ย ก็ไม่พ้นนาเดียนะครับ การที่ได้เห็นเพื่อนตัวเองได้ก้าวหน้ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ ไม่ใช่นาเดียคนเดียวหรอก ทั้งกลุ่ม ของโรซาลินน่ะ ที่จะมีทั้งนาเดีย โปโป พุดดิ้ง เบลฮาร์ด ประมาณ3หน่อเนี่ย มันจะไม่พ้น3คนนี้หรอก ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูการโจมตีธรรมดาก่อน มันก็ยังปกตินะ และรูปร่างของนาเดียยังเปลี่ยนอยู่ ก็แสดงว่าไม่ได้เป็น 3D นะครับ เรามาดู เรียต้าของสายโจมตีแล้วกัน เรียต้าของสายโจมตีนั้นเนี่ย จะเพิ่มขีดเลือด 30% นะครับ แล้วก็มีการออกตัวไวด้วยนะ buff ให้ทางปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ heal ด้วย ผล heal 250 เหมือนจะดูเบาไปนิดหนึ่งนะ แต่การ สถานะไม่ใช่สถานะดิ การ debuff 3 turn นะครับ สร้างโล่การ debuff 3 turn ก็คือมีทั้งเพิ่มขีดแม HP 3 turn 30% มี heal นะครับ แล้วก็โล่กัน debuff นะ 3 turn อันนี้มันจะเยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ โล่มันจะเยอะกว่านะครับจำนวน turn
すぐにお助けします。と警告、消えて。警告、消えて。
ต่อไป skill ที่2เนี่ย มันเป็น skill โจมตีแทนนะครับ ก็ โดย skill เนี่ย มันจะมีชื่อว่า เจลเล่น EX นะ เป็น skill โจมตีทุกตัวนะครับ โจมตีไปแล้วเนี่ย จะทำให้อีกฝ่าย จะอยู่ในสถานะไอเนี่ย ไม่ได้รับผล buff ใดๆนะครับ ก็เอาง่ายๆทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับผลใดๆ3 turn นะ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะ ต้องลองดู แล้วก็ ลดพลังโจมตีอีกฝ่ายหนึ่ง 15% 3 turn นะครับ ลองดู
好き勝手はさせません。
ไม่ได้รับผล buff ใดๆจริงด้วยนะครับ เห็น buff แล้ว อันนี้ก็เอาไปลง arena ได้นะ
力よ。
ถือว่าใช้ได้อยู่ เรามาดูถ้าไม่ตายแล้วกัน
勝利します。
ถ้าไม่ตายของ นาเดีย EX Chaos เนี่ย จะ มีชื่อว่า Bloom Switch นะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย ถ้าไม่ตายแรงกว่า ยังเห็นได้ชัดเลยนะ ก็คือ 880 ร่างรอเนี่ย ร่างรอแค่ 750 นะครับ ถ้าไม่ตายโจมตีเป้าเดียวนะ แล้วก็ จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ติด debuff sacrifice นะ ก็คือถ้า จะให้ผมยกตัวอย่างไงดีนะ มันจะเป็น buff ที่ ตัวเนี้ยจะได้รับความเสียหายทุกอย่างนะครับ ก็คือสมมุติว่า ผมยัดเยียด buff นี้ให้ G Cell อีกฝ่ายหนึ่ง แต่ผมไปตี loser อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย G Cell ก็จะเจ็บแทนนะครับ G Cell ก็จะเจ็บไปด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะ loser เจ็บ G Cell ก็เจ็บนะครับ
戦う
คงเข้าใจเนาะ
勝利します。すべてを洗い流してしまいなさい。
適正個体。
ถ้าให้ผม แนะนำเนี่ย นาเดียผมว่าให้ tier SS ก็ได้นะ มันเป็นตัวละคร sup ที่ดีมากๆเลยนะ เอาไปลง arena ธาตุน้ำได้ แล้วก็เอาไปลง ที่เกี่ยวกับธาตุน้ำ แล้วก็เอาไปสู้กับธาตุไฟได้ด้วยนะครับ ก็มันก็จะมีประมาณนี้นะ วิธีการเล่นนาเดีย EX นะครับ ถ้าถามว่าควรมีไหมก็ควรจะมีไว้สักตัว2ตัวก็ได้นะครับ แต่ ถ้ามันสุ่มยากก็ไม่เป็นไรนะ ก็ ผมแนะนำให้มีไว้ลงบอสแบบการสถานะได้สบายบือเลย ก็ขอจบการรีวิวตัวละครล่วงหน้า EP ที่2 นาเดีย EX นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณนะครับ